อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ มื้อนี้กินนึ่งปลาค่ะ นึ่งปลาตะเพียนกับผักหนอก บักเขือ ผักกูดค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมค่ะ อันนี้อีแม่เพิ่นเก็บผักหนอกค่ะ ผักหนอกปลูกอยู่บ้านนี่ล่ะจ้า แล้วก็ผักกูด อันนี้ปลาตะเพียนเพิ่นก็บั้งโตปลาแบบถี่ๆจักหน่อย เพิ่นว่าให้เครื่องปรุงค่ะมันซึมเข้าเนื้อมันจั่งนัวค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอกค่ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดซอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็กระเทียมทุบใส่ให้มันดับคาวค่ะพี่น้อง เอามาทาใส่โตปลาแล้วก็ใส่เกลือชูรสค่ะ สองอย่างค่ะ สมุนไพรนี่ก็ยัดใส่ท้องปลานำค่ะพี่น้อง ให้มันหอมหอมค่ะ ค่ะ โรยเกลือชูรสแล้วก็ทาให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปวางใส่หม้อนึ่งเนาะค่ะ รองใบตองซะก่อนค่ะ ถ้าบ่รองใบตองอะค่ะ นึ่งไปเลยนี่น้ำนัวจากปลามันก็สิไหลลงไปข้างล่างค่ะพี่น้อง รองไว้แล้วก็เอาสมุนไพรโปะข้างบนอีกทีหนึ่งให้มันหอมๆเนาะค่ะ ปิดฝาซึ่งแล้วก็อันนี้นึ่งพร้อมผักเลยค่ะ ใส่บักเขือ ผักกูด ต้นหอม ผักหนอกไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง นึ่งปลานึ่งผักกับแจ่วค่ะ ส่วนมากก็นึ่งปลาชนิดอื่น ปลานิล ปลาข่อ เพิ่นก็ใส่แบบนี้ล่ะค่ะ ใส่สมุนไพรกับเกลือชูรสประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ตำแจ่วค่ะ ใส่ต้นหอม ผักชี พริกป่นค่ะ แล้วก็ตำ ตำต้นหอม ผักชี พริกป่นให้มันแหลกค่ะ ให้แหลกเข้ากัน แล้วก็ใส่บักกอกค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงจะมีชูรส น้ำปลา ปลาร้าค่ะ แล้วก็เกลือจักหน่อยค่ะ ใส่ปลาร้าตอนค่ะ ปลาแดกตอน ยั่วให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้แจ่วบักกอกแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง กินกับนึ่งปลานึ่งผักนี่สุดยอดเลยจ้า นี่ค่ะ หอมหอมเลยค่ะสูตรนี้ แจ่วบักกอกนี่ต้องตำแล้วกินเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดตำถิ้มไว้มื้อสองมื้อมันก็จะแห้งค่ะ จะ อ่า บ่ค่อย บ่ค่อยแซ่บปานใดค่ะพี่น้อง มันแห้ง ส่วนมากก็จะแบบจะกินแล้วค่อยตำค่ะ เพราะว่ามันตำบ่ยากเนาะค่ะ จะบ่คือแจ่วบองค่ะ เพราะแจ่วบองเก็บได้โดน อันนี้ปลาสุกแล้วค่ะ หอมห่วยห่วยค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นึ่งปลาตะ <laughs> นึ่งปลาตะเพียนค่ะ นึ่งผักกับแจ่วบักกอกแซ่บๆค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกัน สวัสดีจ้า